Pull a Friend ซึ่งไอ้ map นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นง่ายมากๆเธอเราก็แค่ผูกกันสักคนหนึ่งคนหนึ่งก็เป็นคนบังคับรถเอาล่ะไป let's go แต่ว่าเราต้องเปลี่ยน checkpoint ด้วยนะเพราะว่าวันนี้เราเลือกเป็น checkpoint 1อะนะจริงๆแล้วเราเคยผ่านมาแล้วเอ้ยเขาไปกับใครอะ
อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะเบคอนไปเลยไปเอาแล้วเธออยู่ในตู้นะโดนขังเลยเข้ามา
เฮ้ย
ไอเบคอนมันแย่งเธออีกแล้วเนี่ย
มันเหี้ยอะไรวะ
เธอเดินออกมาเธอเดินออกมาเธอเดินออกมากว่าจะได้โอเค
อืม
เฮ้ยนี่มันลาน Lawa Bux มาพร้อมกับการกด game pass สุดคุ้มและระบบฟาร์มเกมสุดเฟี้ยว มีทั้ง Blox Fruits คิงสังกะสีและ All Star แบบได้ของเร็วเกิน และยังมีระบบขาย Robux แบบ ID Pass รหัสต้องอายุ 14 วันขึ้นไปนะเจ๊ลิงก์ Lawa Bux อยู่ใต้ล่างคลิป
Checkpoint 1เว้ยเธอแหมตอนที่เราผ่าน checkpoint 2ไปแล้วนะเราแบบว่าไม่ได้อัดไงแต่ว่าเราก็เดี๋ยวโชว์ทำผ่านอีกรอบนึงเลยไหมเธอแบบชิวๆเลยเพราะว่ามันขึ้นไงมันขึ้นแล้วว่าแบบมันมีหลักฐานว่ากูมี checkpoint 2เดี๋ยวผ่านเร็วๆโชว์เอาแบบเหมือนแบบคนเซียนๆเลยเธอโอ๊ย
มา โอ้ย
เธอดัน นั่นแหละปิดทางแม่งเลยนี่ทำแบบคนเซียนๆเขาเล่นกันโอ้ทำไมเรามันเซียนเก่งขนาดนี้ Don't run a red light อย่าวิ่งไปเพราะกูเตือนมึงแล้วไฟเหลืองไฟเขียวไอ้ผ่าไฟแดง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โน รอบนี้เราผ่านเร็วมากแบบค่อนข้างเร็ว
<laughs>
เธอไม่เบรกอ่ะ
มั่นไงมั่นไงจับมั่นสักหน่อย
เธอไม่เบรกอ่ะ มาเร็วมา โอ้แย่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมน้ำฟ้าเขามีตัว handbrake ด้วยนะฮะแต่ว่ามันเป็นแบบ
ตั้งห้า
แต่ว่าใช้ไปแล้วนะครับผมใช้เพื่อผ่านแต่รอบนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้หรอกมั้งเธอไม่ใช้หรอกเราเสียละ
ไม่ใช้ เพราะเราเซียนแล้วเซียนบ้าเลย
กูรำคาญหมุมแม่งไง โอเคผ่านได้ละชิวๆชนรถแม่งดิเฮ้ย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 เธอเดินโอ้
<laughs>
เฮ้ยไฟเขียวพอดีเลย
ไป
ว้า
โหแล้วดูรถ
ทำไมรถแหว่งนิดเดียวเองมันเป็นแค่รอยหนูแทะเธอ
เดินต่อดิหยุดไหมอ่ะ
เอาละค่อยๆเดินมา
พี
ตรงนี้
บ
ต้องค่อยๆเดินปรับให้เธอมาอยู่ตรงกึ่งกลางก่อนเอา
ไอพีบโอ๊ยมากูทำเองกูทำเอง
แต่เธอไม่เบรกไว้อ่ะ
กูเบรกไว้แล้วมึงอะไรเดินอะไรไม่รู้มากูทำเองมา
เอา มารอบนี้นะครับผมเราจะให้น้ำฟ้าเป็นคนเข็นให้มากูมีหน้าที่เบรกอย่างเดียวไหนว่าเก่งเจ๋งขนาดไหนลากเขาไปให้ถึง checkpoint 2นี่เธอ
มาของจริงเมื่อวานพี่ก็เกือบถึงมาแล้วน้อง
มันจะไหลมันจะลอย <laughs> แบบค่อยๆเดินสุดๆเฮ้ยเฮ้ยไหลไหลไหล
<laughs> เป็นบ้าอะไรเขางั้นอ่ะ
<laughs> โอ้ยดูไอ้สองคนด้านหลังดิรถพังอ่ะรถเราไม่พังว่ะ เฮ้ยมันดันรถเรามันดันรถเรา
อะไรของมึงเนี่ยมึงอย่ามาจ้อแจ๊ได้ปะ
เฮ้ยเราโลนเธอ
โอ้พีบอะไรของมึงเนี่ย
ว้า เฮ้ยมันไม่ใช่เขาเธอกดออกมาแล้วกูติดเลยมาเธอกดเข้ามาใหม่มา
อะไรของมึงวะวุ่นวายจริงๆเลยมึงไม่เห็นไงว่ากูยืนอยู่อ่ะหล่นตายไปแล้วรีบกลับมาอ๋อมาแล้วเหรอ
ไม่ต้องไม่จำเป็นกู reset เลยจริงๆมันมี World 2ด้วยนะเธอแต่ว่าเขาขี้เกียจซื้อมันต้องใช้ตั้ง199โลเฮ้ยกูไหลเนี่ยกูไหลเนี่ยโอ้เดินดูกูด้วยดิ โอ้ยนี่ยังกู้กลับมาได้เดินผ่านไอ้พวกนี้ไปดิ เฮ้ยมันจะชนรถเราเว้ยเธอชนรถแม่งดิชนรถมัน
อะไรเนี่ย
เดินเดินเดินชนรถมันเดินชนรถมัน
ชนแล้วชนได้แค่นี้แหละตายห่าซะ
เดินนั่นแหละเธอไปเข็นรถมันเลยเธอไปเข็นรถมัน ไปเข็นมันไปเข็นรถมันให้รถแม่งโดนขวานนะพังแม่ง
รถแม่งเละหมด
พังไปเลยเฮ้ยเธอ
กูเดินผิดด้าน
เราจะไหลนะเนี่ยไอ้แคทแม่งกูลากรถอะไรของมันวะ
เฮ้ยทำไมเขาเดินไม่ได้เขาติด
เธอเดินชนขวานไง
เอ้ย อะไรนักหนาวะเบื่อว่ะคนเยอะวุ่นวายเหี้ยปลายแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย เอ้ยดีกูเบรกทันกูเบรกทัน
ร้อนร้อน กูไม่เล่นแล้วกูขึ้นไม่ได้พีขึ้นไม่ได้
เธอต้องเดินมาทางซ้ายเดินมาทางซ้ายเห็นไหมมันจะกระโดดได้อยู่กระโดดขึ้นมานั่นแหละ
โอ้
เฮ้ยเดินเหวี่ยงกูเชียว
<laughs>
เฮ้ย
เบื่อแล้วทีมรถมันพังอะมันไม่มีกำลังใจเล่นอะแบบ
เกี่ยวอะไรวะลุ้นแค่เป็นรอยนิดเดียวรอยป่วงแค่นิดเดียวอ่ะ
แล้วคนมันเยอะแล้วมันแบบหงุดหงิดเมื่อกี้มามึงเห็นกูมา
ได้ปะ
น่ะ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 
ชนแม่งชนแม่งชนแม่งเฮ้ยถอยดิใช่ใช่ใช่
เพราะเรามันโหดไงนี่มันจะชนเราอ่ะ
ไม่เป็นไรกูมาแล้ว ไม่มีสิทธิ์ได้ชนน้องใครตามหลังมาวะไม่ชอบเลย อยากเดินแบบคนเดียว
เขาเบรกอยู่ โอ้ยมันจะแซง
อ้าวโง่โง่ว่ะ
ไปไปไฟเขียวละอยากจะแบบโอ้
อยากจะแซงไงมันแบบมันเลนเดียวน้องจะมาแซงอะไรเบรก
อันนี้จะต่อคิว
เบรก
โอ้ยรถเวียง
รถแม่ง spin เฮ้ยได้แล้วรอดแล้ว อันนี้มันบอกว่าให้เราเหวี่ยงรถไว้เธอ
นี
แตก่ รอแป๊บร้อยไม้พวกนี้หายกันอ่ะถึงสีเทาแล้วเบรกดีๆนะน้องน้องเบรกดีๆนะน้องมาเฮ้ยโอ้โหเกือบหล่น
<laughs>
เฮ้ยมันเอียงเธอต้องกดเบรกก่อนตรงนี้บอกเลยว่าโคตรยากจำได้ไหมเธอที่ตอนนั้นที่เราเล่นน่ะ
รอ เราจะไหลไปตายได้
ที่เราต้องกดแบบว่ากดปล่อยก่อนครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเราก็กดเบรก
ได้แล้วก็เบรกไป
ไม่ทันละไม่ทันละทันปะวะ
เอาไม่ทันละ
ทัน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  โอ้โหเฮ้ยแต่ว่าอยู่ตรงนี้ก็ดีนะ <laughs> เฮ้ยได้ละใกล้ละ
เออนี่ไงไฟแดงวะดิ ไฟเขียวแล้วรอรอรอ
รอผ่าไฟแดงไป
ไป
เบรกเบรก สวยสวยรอดละ เฮ้ยเราจะผ่านโชว์แบบ easy เรียบร้อยเปิดสะพานอันนี้ไม่ต้องเบรกเดี๋ยวไปถึงตรงฝั่งนู้นก่อนแล้วค่อยเบรก
อืม อืม
มาแล้วเบรกเฮ้ย
<laughs> อันนี้ตื่นเต้น
ทางที่ลุ้นสุดๆเพราะว่าถ้าสมมุติเธอชนเขาปุ๊บนะคือจบเลยเขาจะไม่มีที่ให้กระโดดยืนออกมาฟ้ามึงเบรกอยู่แป๊บนึง
หล่น อ๋ออ๋ออ๋อ
เบรกเบรก
<laughs>
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เนี่ยผ่านเลยเธอต้องห้ามเบรกเขาจำได้ปล่อยก่อนแป๊บนึง
ห้ามเบรกจะไหลถ้าต้องเบรกไปให้ไอ้เขาต้องไอ้นี่ก่อน
อ๋องั้นเขาต้องแบบมาตรงนี้ก่อนเฮ้ยตรงแล้ว
เนี่ยมันจะไหล อีนี่
สวยได้แล้วเออนั่นแหละ
<laughs> อย่าดิ
สวยผ่านแล้ว เบรกนี่เธอซูมดูตรงนั้นน่ะ checkpoint แล้วเขาต้องเดินเรื่อยๆเธอต้องเป็นแบบคอยรู้จังหวะเบรกเอง เฮ้ย ผ่านแล้ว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 
มันไม่ค่อยมีคนเลยเหรอตรงเนี้ยโหโห
มันมีแต่คนเก่งๆไงคนเก่งๆเท่านั้นน่ะที่จะผ่านมาตรงนี้ได้เอาล่ะ
โห <laughs> ไปกันต่อ
เราก็ไปกันต่อผ่านด่าน snowman กันต่อเลยตอนนี้ยังผ่านชิวๆอยู่เพราะทางมันกว้างนะครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้ my gosh
<laughs>
โอ้ my god ทำยังไงดีชิบหายแล้วกูขึ้นไม่ได้ reset ก็ได้พอดีแบบว่าเรามี
ค่อยมาใหม่
checkpoint แล้วอะครับทุกคน
โอ๊ย
reset แม่งเลย
ไปกันต่อ
เฮ้ยรอบนี้มาเธอลากเข้ามาดูฝีมือเฮ้ยผิดทางเธอ ไปอีกทางนึง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อเล่นมุกเฉยๆกูไม่หาฉันเป็นแค่แรงงานของนาย แต่ฉันคือโอ้ยโอ้
เบรก
ชิวๆน้องชิวๆน้อง
จ้า
เอ้ยเอ้ย
เบรกเบรกเบรก
ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง โอเค นั่นแหละค่อยๆขึ้นแบบทีละนิดสองนิดได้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  มันจะหลุดมันจะหลุดอู้ อู้ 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 เธอเดินตกไปโอ้ ดูนะไปละ bye bye
โอ๊ย
ตรงนี้แม่งเหงาอ่ะไม่ค่อยมีคนเลยอ่ะ
<laughs> ตรงเมื่อกี้ก็วุ่นวาย
เบรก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  เบรก เฮ้ยโอ้โหแม่งเดินไม่ดูกูเลยอ่ะ
เธอจะล่างหรือเธอจะอะไร
เอามากูลากเองเฮ้ยมันไม่ใช่เขานะมันไม่ใช่เขาอะไรอ่ะ เออโอ้ยแม่ง drift จัด
ทำอะไรอ่ะ
drift ไง drift เอ้า
ติดป้าย
ติดแค่นี้
อ๋อติดไฟ
เดินกลับไปแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาดึงมาแล้วเนี่ยแต่ว่าเหมือนแบบ นั่นแหละโอ้หลุดแล้ว
กูจะกด reset แล้วเมื่อกี้
<laughs> อย่าพึ่งนะหันให้มุมมันตรงๆก่อน เฮ้ยล่วงอีกแล้วล่วงอีกแล้วเขาอยู่กันที่ไหนกันวะผู้เล่นในเซิร์ฟมันก็เยอะแต่ทำไมแบบไม่เห็นเจอ checkpoint กันตรงนี้เลยหรือว่าจริงๆแล้วมันอยู่แบบ
เขาอาจจะ ไปไกลแล้ว
3 4 5กันไปแล้ว
<laughs> เย้ย
จบแล้วชีวิตของแกนะจบสิ้นแล้วเดี๋ยวโดดตามกูเลย
โอ๊ย
เฮ้ยเราเป็นอะไรกับไอ้ทางนี้วะเพราะว่าไม่งั้นมันจะเอียงเอียงละเอียงละ
มันน่าหงุดหงิดเนี่ย
ไป ไปไปไปนั่นแหละทางนี้มันบอกว่าอันตรายแต่เขาคิดว่าน่าจะลองนะน่าลองน่าลองโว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 เพราะว่ามันเหมือนเป็นทางลัดด้วยนี่หรือเปล่าวะไม่ใช่นี่มันทางอ้อมเธอย้อนกลับย้อนกลับ
ลองไหม
ไอ้ทางซ้ายอะทางลัดดูทางนี้ดีอ้อมโอ้โหอ้อมโลกอะ
ออกมาดิ
มันไม่ออกอะเธอต้องแบบกระแทกเขาแรงๆเธอเห็นไหมมันจะมีร่องอยู่หรือว่ามันเลือกแล้วเลือกเลยวะ เออนั่นแหละกลับมาแล้วทำไมเราจริงจังกันจังวะ
<laughs> เดี๋ยวหล่นอีกไม่อยาก อยู่อย่างนี
โอ้ทางแคบ้มากทางแคบสุดๆโอ้
พี่ เบรก
โอ้ my god โอ้ my god
กูว่ามันอันตรายพอกันนะมึงดูอันนี้กับอันนู้น
เออไอทางนี้มันดูแคบอ่ะ
ทางเนี้ยแคบส่วนทางนู้นมัน
เขาว่าทางนั้นทางใหญ่มันดูแบบดีกว่าแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเราเลือกมาละ อ้าว
หล่นอ่ะ ขึ้นไม่ได้
เอ้า รีตัวดิ
พี่
ไปทางไหนดีอะเธอ
อันนี้แหละอันนี้เลย
เออเขาว่านี้ดีกว่าเนาะเพราะมันแบบทางแม่งกว้างมากอ๋อมันเป็นแค่เตือนว่าเออไอหนามนี้มันอันตรายนะอาจจะ
แค่แบบต้องระวังหนาม ค่อยๆ
ไม่อาจจะตายนะแต่ว่าอาจจะล้มเหมือนไอ้ขวานนั่นไง
มันก็ยังดีกว่าไอ้เมื่อกี้
เอออันนี้ทางกว้างถึงแม้จะอ้อมโลกแต่กูก็เอาอันนี้ดีกว่าเฮ้ยอย่าเบรกอย่าเบรกโหตกใจเลยรถแม่งดีฟเลย
ต้องเบรก
เกมนี้ต้องสามัคคีกันสุดๆนะจ๊ะ นี่ไงรถพังเลยตรงข้างหน้าเป็นทางอะไรแล้วอ่ะ
นั่น
ยังไม่ถึง checkpoint เลยว่ะอีกไกลเลยเธอล
โอ้
องแท็กมือกับหนามเลย
ว้ายว้ายพี่
ว้ายโอ้อะไรวะแม่งไงกำลังจะเปิดสะพานอยู่แล้ว เฮ้ยเราเจอผู้คน เออ เธอเห็นผู้คนข้างหน้าไหม
ไม่อุ้ยหล่น
เอาแม่งไปแล้ว ล่วงไปแล้วเรากำลังจะผ่านหรือเปล่าครับเนี่ยเธอ
จ้าเสียสมาธิ
โอ้
โอ
เบรก้ทีๆนะครับอ๋อ
เอา
เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกค้างไว้ก่อนเลย
ไปแล้ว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 
โอเคแล้วก็เดี๋ยว ลากมาเบรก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 รอดแล้ว
โอ้ฮ่า
โอเคจังหวะนี้เธอพอปล่อยได้อยู่เนี่ยมาเปิดสะพานกันอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเธอต้องแบบโอ้แม่งประชันชิดมาก ไม่เธอต้องห้ามเบรก
รู้แล้วรู้แล้วก็กลัวมันไหลอ่ะนี่ไงเห็นไหม มันไหล
มาแล้วมาแล้วรอดแล้วโอเคไฟเขียวแล้วก็เจอผ่าไฟแดงตัวหนึ่งเราก็ไปกันต่อ
อะ
สวย
หู
สวย
ทางยาวอ่ะพี่
ทางขึ้นด้วย ทีมนั้นทรงตัวเก่งที่สุดในลานโลกละเฮ้ยรอบนี้ตรงรอบนี้ตรงเธอ
อ๋อเราเซียนเราเซียนกันละ ฮะ
รอบนี้ตรงอยู่
นี่ไงนี่ไง
ดึงนิดนึงโอเคแล้วก็ไปเฮ้ยได้แล้ว เฮ้ยเขากลัวโดนชนแล้วมันแบบล้มอ่ะ
เฮ้ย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 อ้า
เฮ้ยทำไมมันไรนี่มันไปไม่ได้นี่เฮ้ยเขา
เขาจะค่อย
ลองแบบลากเอ้ยไม่เอาดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยไหลนี่ไหลนี่ไหลเห็นไหมไหลแล้วเบรกเว้ย ไหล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 แต่กูติดไปกับรถเลย เอาล่ะแต่ว่าขอพอแต่เพียงนี้ก่อนละกันนะถือว่าเราไปได้ไกลมากไกลไหมเธอไกลไหม
ไม่ มันไกลได้มากกว่านี้ ไปอีกรอบนึง
ไม่เอาแล้วใครที่ชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมกันด้วยใครที่อยากให้มี EP 2นะครับผมก็เดี๋ยวค่อยมาทำสักกี่ไลค์ดีเธอเราจะมาทำ EP 2เนี่ย
200,000 ล้านไลค์
จัดไปโอเคนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าไปก่อนและ see you again.